รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านใครหว่า
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
อุ้ยตายแม่สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องปั้นจัน
สวัสดีครับ ครับพี่ก้อง
ตายแล้ววันนี้เราสองคนนะคะคุณผู้ชมพบกันได้นะคะในรายการบ้านใครว่า
ใครว่า
วาไรตี้สนุก
บุกลุกทุกบ้านนะครับผมนี่
โอ้โห รอบุกอยู่ค่ะ
บุกอยู่แน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นพี่ชายผมเองต้องบอกเลยว่า
โอ้
ทั้งหล่อทั้งเล่นกีตาร์เก่ง แถมเอ่อพูดไม่ค่อยชัดด้วย
ฮาร์ดเดี๋ยวนี้เขาฝึกใหม่แล้วเขาไปตัดลิ้นมาใหม่แล้วยากอ่ะคุณปั้นจันจะพาไปบุกบ้านเขาใช่ไหม
ใช่
ว่าแต่ว่าบ้านของเขาคือใครคนนี้คุณไม่พูดชื่อเลย
ฮะคุณเป้ไง
เดี๋ยวฟังไปสิ
คุณเป้
โอ้โหคุณอะไรกระเด็นมากเลยคุณเป้อารักษ์นะคะบ้านอยู่แถวไหน
ป้าก็อยู่แถวเอกมัยทองหล่อนี่แหละโอ้โห
ว้าย
รวยนะ
บ้านเอกมัยทองหล่อรถก็ติดนะเซ่
จะติดได้ยังไงเดี๋ยวนี้มันติดทุกที่ใช่ไหม
ทองหล่อรถมันติดหาอะไรกินก็ยาก
จะไปยากอะไรเดี๋ยวผมโทรบอกเขาผมมีเบอร์เขาให้เขาทำกับข้าวไว้ที่คอนโดเขาเลย
คุณมีเบอร์เขาด้วยเหรอ
มีดิ
คุณคบคนอื่นได้เหรอ
แน่นอนเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าผม
คุณคุณเอาคุณเอาคบเขาเขาคบคุณเหรอ
โอ้โหเขาไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่หรอก
เหมือนกันเลย
ชีวิตจริงอะ
โอ้ยวุ่นวายเลยป้าจันกับวุ่นวายเกินไปเอานี่พกยูโรไปเลยเวลารถติดนะได้มีอะไรกินอันนี้ยูโรเค้กรสคัสตาร์ด
ครับ อืม ชักออกมาอย่างกระชักของเนี่ย
อันนี้
อือ
ยูโรเค้กรสใบเตย อันนี้
ใบเตยสั้นเสมอหู
ยูโรเค้กรสสตรอเบอรี่
ตื่นเต้นสุดๆเอาสุดท้ายขอให้ใหญ่กว่าเดิม
อันนี้ ยูโรเค้กรส bubble สอดไส้ช็อกโกแลต
นี่เตรียมมาเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวขอ
ขอสองห่อได้ไหม
เอาไปเลย
ขอสองขอสองห่อได้ป่ะ
ให้สี่ห่อเอาไปเลยเอาไว้ในรถเลยสี่ห่อเผื่อคุณชอบกินรสติดติดกินได้สบายๆเลยอร่อยหอมเลิศ
นั่นแหละงั้นผมว่าเรารีบเดินทางดีกว่าผมจะได้พาพี่ไปตัดติ่งเนื้ออีก
ไม่ต้อง
พอแก่แล้วติ่งเนื้อเริ่มงอกตามตัวนะ
อ๋อไม่มีตบเลยเดี๋ยวติ่งเนี่ย
อ่ะ
มี
มานี่ของผม
อ่ะกุญแจรถนะ
หืม
กุญแจรถ ปิ๊บปิ๊บ อะไรเนี่ยทำไมตูดเปิด
หืม ไปไปหาพี่เป้เถอะ
เอาไปหาพี่เป้ดีกว่า
โอ้ พี่พี่ไปเอกมัย สิบห้าเนี่ยเท่าไหร่
พี่ก้องปิยะ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์วิน
ไม่ใช่เหรอ
เห็นเสื้อกั๊กเงินเหรอ
อ๋อนี่ผัวโมไซวินนะสิ
เมีย
เมียไม่ใช่ผัว
เมีย เมียกูหิวหัวขับมอเตอร์ไซค์วิน
มอไซค์หาย
มอเตอร์ไซค์หาย
เพิ่งไปตึงมาโอ้โหเฮ้ย
อุ้ย มาแล้วนี่ไงอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เออ
ตายแล้วอ้าวคุณเป้อารักษ์
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณเป้
ทำไม
ครับ
ค่ะ
เสียงมันเหมือนแท็กเตอร์จังครับ
บ้า
คือที่เสียงเบาลงแล้วครับนี่ไปทำให้เสียงเบาลงแล้วครับผมตอนแรกนี่เสียงเหมือนแบบเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้เสียงเบาลงแล้วเหรอครับ
ดังกว่ารถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ครับ
อุ้ยนี่รถเรียกอะไรบิ๊กไบค์
ไม่อันนี้ก็ไม่ได้ big มากนะครับที่แปดร้อยซีซีครับถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนทักทายก่อนสวัสดีครับผู้ชมนี่พี่เป๋ตะเลอครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ไม่เป้
เฮ้ยเป้อารักษ์โอ้
อ๋อพี่เป้อารักษ์
ค่ะเป้อารักษ์ค่ะคุณเป้อารักษ์
สวัสดีครับท่านจันสวัสดีพี่ก้องครับ
เขาไม่มีไม่เสลอเป็นเป้อารักษ์แล้ว
ครับผม
เออ
เราไม่เจอกันนานนะครับ
คุณคุณเป้หล่อเหมือนเดิมเลยเนอะ
ตั้งแต่อยุธยาพี่
หุ่นเลิศมากเลยอ่ะ
โอ้โหคนนี้เขาสุดยอดกว่าครับ
ทำไมไปเอาฟันปลอมพี่พี่ก้องมาใส่นะครับพี่
ฟันผมเองฟันผมเอง
อ๋อนี่ฟันพี่เหรอ
เออ
โทษนะฮะ
เฮ้ยพี่แล้วมันจะออกรายการได้เหรอพี่
ก็ดูที่
เออ
นี่อ๋อนี่คุณเป้ทำเองเหรอ
ใช่ครับเป็นฟันผมเองครับ
นี่ฟันคุณเหรออุ้ยพิเศษมากเลย
ใช่ครับ
ไหนเดี๋ยวยิงฟันหน่อยดิ
อ๋อมัน อ๋อมันอ๋อมันเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นการทำแม่พิมพ์ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่หรือ
มาใช่ไหม
ใช่ครับอ๋อ
ว่าเป็น Invisalign รุ่นใหม่
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่ตายเป็นรอยเลยอะ
รีเทนเนอร์รุ่นใหม่
เออ
เลือดออกเลยปะเนี่ย
ไม่แน่ใจครับผม
ดูสิดู เออนะเออใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้พี่ก็ทำได้ใช่เนาะ
ไอเดียดีนะพี่
ได้ครับพี่เขา
ของพี่ทำได้พี่ก็เผื่อเวลาขึ้นเครื่องบินเครื่องบินปลอมหายใส่เลย
เขา
ไปหล่อเลยพี่ไปหล่อ
มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นครับผมมันเป็นแบบเครื่องประดับเฉยๆครับเขาสามารถหล่อได้หลายอย่าง
โอ้เลือดออกเลยอะ
แต่ว่าก็ต้องไปปั๊มกับฟันพี่ก่อน
ใช่ฟันเราจมูกเราหูเราทำได้หมดเลย
อืม
เป็นรอยเลยมันเป็นเลือดออกเลยอะ
เออรีบรีบถอดไง
ไม่เป็นไร
โอ้เกรงใจเออเจ็บปะ
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่สบายมากครับสบายมาก
หนังกำพร้าหลุดเลย
เออเขาจะไปทำเป็นปั้นจันก็ได้นะเธอฟันสวย
อืม
ดีไหมทำให้แฟนใส่ของเราเราใส่ของแฟน
อืม
โอ้โห
โหน่าดูมาก
เวลาทำอะไรปุ๊บใช่ไหมมีอะไรปุ๊บเนี่ยนึกถึงหน้าแฟน เวลาไปออกนอกใจปุ๊บเห็นปุ๊บเอ้า
ฟันแฟนกูนี่ว่า
แฟนกูอ่ะ
โอ้ยจะดีเลยครับผมว่ามันดูโสโครกนะครับ
เอามาคุยถึงเรื่องยานพาหนะที่ขับมาแต่ก่อนเนี่ย เป็นผู้นำเทรนเลยขี่ fixed gear
ใช่
แล้วก็คว่ำไปด้วย
ความเกือบตาย
ไม่เข็ดกับไอ้สองล้อนี่เหรอพี่
ความจริงก็เกือบเข็ดครับแล้วก็แอบพ่อขี่อยู่นานมากครับ
นี่คือ ซื้อมาเนี่ยก็แอบอยู่นานมากเหมือนกัน
เออคันนี้ยังคันตอนนั้นยังมีอีกคันมี
อย่าบอกว่ายังไม่ได้บอกที่บ้านว่าซื้อ
อันนี้บอกแล้วอันนี้บอกแล้ว
อ๋อ
ไม่ไปบอกผ่านรายการนี้แหละยัง
นี่ยี่ห้ออะไรคะคุณ
อันนี้ดูคติครับผม
คุณเป้คะฉันขี่ไม่ได้
เออทำไมทำไมดูคติไม่เป็นสีแดงทำไมครั้งนี้มันเป็นสีสีบลอนด์สีเงิน
ความจริงแล้วตอนมันเกิดมาเป็นสีเหลืองส้มครับแต่ว่าเราเรารื้อใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
อ๋อ ที่ไปขัดมาแปลว่า
ใช่ไปขัดออก
ไปตรงไปแต่งเนี่ยก็ เพิ่มไปเยอะเหมือนกันสีบานปลาย
บานปลายครับรถก็มีแต่ลดลงไป
ลดเงินเรา
ลดเงินเราลงไปเรื่อยๆครับผม
นี่กี่บาทเนี่ยคันนี้
คันนี้ผมซื้อมาประมาณสี่แสนครับผม
แต่งไปอีกน่าจะรวมๆมีหกแสนเจ็ดแสนไหม
หลัก ไม่ถึงครับไม่ถึงน่าจะห้าห้ากว่าครับ
ห้าแสน
คุณเป้
ครับผม
ฉันขี่ไม่ได้ ขาไม่ถึง
ระวังท่อครับพี่ก้องท่อร้อนแต่ผมเชื่อว่าพี่ก้องขี่ได้ครับเพราะว่าคันนี้ไม่ไม่สูงเลยครับพี่ก้องลองคล่อมดูเชื่อผมแต่ระวังขาโดนท่อเอ้ยขาใส่กางเกงยีนไม่เป็นไรครับพี่ก้องคล่
ท่อร้อนมากเหรอครับคุณ
น่าจะไม่น่าจะกางเกงยีนน่าจะเป็นรอยได้
อมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ได้อยู่เฮ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไม่ล้มแน่นอน
โอ้ โอเค
อึ๊บ วางขาข้างขวาลงได้เลยครับพี่ก้อง
ข้างขวานี่เหรอ
ถึงไหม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 
บุคลิกอย่างพี่ก้องปิยะถ้าขับมอเตอร์ไซค์ผมว่าดูไม่จืดนะฮะ
ขับได้ไม่ได้สตูดิโอ
พี่พี่ไม่ต้องก้มหน้าไปอย่างนี้เออเอนหลังสบายๆเท่ๆโอ้โหก้มหน้าแอนตูดซะ
เอา
เหมือนเหมือนเอาลงดีกว่าลงดีกว่า
อารมณ์ด้านซ้ายครับขาตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
ขาตั้งอยู่
ขาตั้งอยู่ครับผมขาตั้งอยู่ครับ
ขามันสั้นนะครับ
โอ้ขี่ได้ครับแต่ว่าคือ
แต่แต่ถ้าถ้าขึ้นพี่ขึ้นสวยไหมถ้าขึ้นพี่ขึ้นได้นะ พี่ขึ้นเก่ง เอวดีด้วย
ไม่ติดเกงยีน
ไม่ติดคล่องทุกสถานการณ์
แต่แต่รองเท้านี่ดูไม่ออกเลยนะครับว่าพี่ก้องแบบเป็นสุภาพสตรี
แต่ว่าเลือกมาแล้ว
อุ้ยรองเท้านี่แมนจริงๆจัง
เออแม่จริง
ตอนจะซื้อคันนี้ดูไว้หลายหลายหลายยี่ห้อหลายรุ่นไหมครับพี่เป้
ความจริงแล้วผมมีคันเก่าอยู่สองคันครับแต่ว่าปัญหาของมันก็คือเราชอบรถเก่าแต่ว่าขี่ขี่ไปขาเปียกเฮ้ยอะไรเปีย
ครับ
ทำไมเปียกอ่ะ
กวะ ฝนก็ไม่ตกน้ำมันรั่ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ซ่อมบ่อยซ่อมบ่อย
คือแบบ อาร์ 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 ครับ Ride Repair Repeat
อืม
อ๋อ
ขี่ซ่อมแล้วก็ซ้ำมาครับ
สมัยก็เพื่อเป็นของโบราณ
ใช่ครับผมก็เป็นรถเก่าแล้วก็แต่สุดท้ายก็เลยหารถที่มันคล้ายๆรถเก่าแต่เป็นรถใหม่
แต่ว่าแต่คันนี้ตอนซื้อมาก็ไม่เก่าแต่มาทำให้มันดูเก่าขึ้น
ครับแต่ว่ามันทรงมันเหมือนกับมันเกิดมาแล้วสามารถพร้อมจะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นทรงเก่าได้เลยแฮนด์แล้วก็
ครับ
อืม
ใช้แฮนด์แบบของ remake
อืม
remake ยุคแบบยุคหกสิบมาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
มันก็ทำให้ดูคลาสสิกขึ้นมาหน่อย
พี่เป้ครับ
คุณเป้
ครับผม
อาถามว่าไงคุณถามเนี่ย
เอาว่าไงคุณหนามเอาคุณเอาสิคุณเอาสิ
เอาสิคุณเอาสิเอาอย่าถามคุณถามสิ
กันแล้วแต่คุณเอาเลย
เอาคุณถามเลยคุณถามเลยสิ
โอเคผมถามเอง
เออถามว่าไง
ไม่ไม่มีอะไรครับถามสิครับ
ได้ออกได้พาคันนี้ออกทริปบ้างยังพี่
อ๋อนี่ล่าสุดกลับมาจากภูเก็ตครับผม
คันนี้เลยเหรอ
ขี่คันนี้ไปภูเก็ตครับ
โอ้โห
เรียกว่าเป็น
แล้วคุณรอดกลับมา
หน้าไม่ชาเหรอพี่
เก้าร้อยกิโลฮะไปเก้าร้อยกิโลกลับ เรียกว่าเป็นการทรมานร่างกายอย่างแท้จริงเลยครับ
โหแต่มันก็ขี่แล้วมันก็ได้กำลังกันนะ
ไม่ได้ครับผมได้แต่ความเมื่อยครับแล้วก็คันนี้มันไม่ใช่รถที่เหมาะกับการขี่ไกลๆครับ ขี่แบบสองสามร้อยโลน่าจะไหวแต่ถ้าเก้าร้อยเยอะเกินไป
แต่ว่า พี่เลือกมาก็ไม่กะให้ใครซ้อนเลยเนาะเบาะมันสั้น
นั่งได้นั่งได้ปั้นจันลองนั่งได้นะฮะ
ๆคือซ้อนได้เลย
ซ้อนได้เลยครับ
ซ้อนยังไงยะ
แต่ก็จะเบียดพี่หน่อยแล้วไอ้ท่อมัน
แล้วขาก็ถูกถ้อยเสียสิ
ก็ต้องใส่กางเกงขาขายาวครับผมปั้นจันลองซ้อนได้นะฮะ
อ๋อแล้ว ไม่แล้วมันไม่นี่เหรอ
เนี่ยลองลองลอง
อืมเดี๋ยวก่อนนะฮึบ
ได้เหรอ
ได้สบายมาก
เออได้ได้ได้ผมผมยกขาได้เลยฮะ
อ่าได้เลยไม่ค่อยสบายแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ลำบากจนเกินไปครับ
เออได้ ไม่สบายแต่ว่าไอ้ตรงเบาะตรงปลายมันก็อัดรูอัดรูตลอด
อัดรูอัดรูถูกต้องถูกต้อง
กำลังจะว่าขึ้นไปขอลองซ้อนหน่อยไม่เอาละ
อัดรู
กลัว
เอออาเชิญถ้าเกิดคุณไม่ลงผมลงไม่ได้เลยคุณอาจารย์
โอ้ยอย่างนี้แล้วคุณไปกับใครคุณเป้
ผมไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นรถทัวริงคันใหญ่
อ๋อแต่ไม่ได้ซ้อนกันไป
ไม่ซ้อนกันไปครับ
โอ้ซ้อนถึงภูเก็ตคงแบบ
อย่างนี้พี่ก็ต้องแบกกระเป๋าแบกเป้ไปสิ
จับมีมีรถกระบะเพื่อนอีกคันหนึ่งไปด้วยฮะเราก็เอาของใส่รถกระบะ
อ๋อ อ๋อแล้วคน
แล้วก็
อืม
ขี่ขับกระบะไปไม่เซ็งเหรอ
สนุกครับเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อเขาก็เป็นสายกระบะ
ก็เป็นสายกระบะแล้วก็นั่งกันไปแล้วก็เฮฮากันไปแล้วก็เจอกันตามปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วถ้าเบื่อก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะ
มีความคิดจะทำหลายหลายจังหวะมากเลยครับแต่ว่ามันถ้ามัน
แหมไปทั้งทีไปแล้วอ่ะ
เออมันต้องกลับให้ได้ดิ
มันมันเสีย self ตัวเราเอง
คือตอนกลับเนี่ยสิบสามชั่วโมงครับ
อ่ะแล้ว อ๋อกลับขับกลับด้วย
ขับกลับสิบสามสิบสามชั่วโมงแล้วแบบเจอฝนเจอฝนแบบสองจังหวัดนะฮะสุราษฎร์
ขับขับขับเร็วไหมพี่
ถ้าเจอฝนไม่เร็วครับ
ถ้าฉันเป็นเมียคุณเนี่ยฉันต้องห่วงคุณมากเลยอ่ะ
ก็พ่อแม่ผมก็ห่วงผมมากครับแต่ผมก็เวลาขี่ผมจะมีเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกง
อืม
safety รองเท้า safety ใส่หมวกแบบจริงจังเลยครับ
ห่วงมากเลยแหละ
แล้วก็ ambulance ตามหลัง
ไม่มี
ไม่มีไม่มีพยายามให้ไม่มีแล้วก็นี่ครับนี่ครับก็
ห้อยพระ
แขวนพระคงครับ
นี่พระคงพระคงกระพัน
เกี่ยวเกี่ยวไหมเอาหมดนะฮะ
แต่เป้จริงๆพี่เป็นห่วงนะ
ครับ
เออพี่ถ้าเกิดพี่มีถ้าเกิดพี่มีผัวนะผัวขับรถพี่ต้องห่วงมากอ่ะ
จริงครับแต่ก็
แล้วพี่จะซื้ออะไรให้ผัวขับ
พี่
ซื้อรถถังดิจะได้ปลอดภัย
ดรีม ฮอนด้าดรีม
อืม
ขับเบาๆ
ฝาก ฝากถึงเด็กๆหน่อยกันพี่เด็กๆที่มาติดพันกับพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ขับรถ อีบ้า
ผมกะแล้วว่าเจอปั้นจันยังไม่อยากให้มันเข้าบ้านผมเลยเนี่ย <laughs> กลัวมันไปลื้ออะไรออกมาก็ก็น้องๆที่ขับนะครับอย่างแรกก็คืออย่าคะนองครับเพราะว่าผมเนี่ยสามสิบแล้วแล้วเพื่อนๆผมทุกคนไม่มี
นึกว่ายี่สิบแปด
นั่นไงแล้วปั้นนี่ปั้นยี่แปดป่ะยี่สิบเจ็ดยี่
ยี่สิบแปด
ว่านั่นเดี๋ยวจะว่านั่นยี่สิบแปดครับกำลังจะยี่สิบ
แปด อ่ายี่แปด
แต่สามสิบปีหน้าก็ได้เป็นน้าแล้ว
เก้าครับ
<laughs> รีบเหรอรีบรีบโอเคไม่รีบ
ไม่รีบพี่ไม่รีบ พูดแต่สิ่งดีๆหน่อยสิ ผมอะใจหายเหมือนกัน
ฮะ
เออ
อันนี้สามสิบก็เหรอ
สามสิบแล้วครับจะบอกว่าแบบ
ว้าวตายแล้วเกือบลงรอเล่นมุก
พี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
กูเยอะ
แหมไม่เท่าไหร่หรอกยังดูเด็กอยู่เลยห้าสิบห้าเอง
แต่พี่ดูไม่ถึงครับ เด็กอยู่ฮะ
ไม่ถึงอ่ะต่อต่อฝากเด็กก่อน
คือจะบอกว่าก็ความคะนองมันไม่มีแล้วครับเราขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ทุกจังหวะเราจะไม่ไม่ไม่มีจังหวะเสี่ยงมันซึ่งมันสำคัญนะครับผมแล้วก็ขี่ในกฎจราจรแล้วก็ใส่ safety เท่าที่จะใส่ได้ครับผมครับผมอย่าลืมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
นะฟังไว้นะฮะเด็กๆนะฮะก็รักจะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบค์นะฮะมันก็ต้องระวังตัวพี่เป้เขาพร้อมทุกอย่างนะฮะ
มีมามีหมวกมาด้วยเมื่อกี้จริงๆเขาใส่มาแต่บอกให้เขาถอดต่อแต่กูเห็นความหล่อ
ครับ
ใช่
จริงเขาใส่ทุกครั้งนะคะหมวกกันน็อกก็ใส่ทุกครั้งเลย
ครับผมแน่นอนครับ ใกล้ไกลแค่ไหนต้องใส่เสมอ
ใช่
ครับ
แล้วก็รองเท้าสำคัญครับการขี่ขับขี่ต้องใส่รองเท้าที่คล่องตัวแล้วก็
อ้าว นี่เขาไว้พันหน้านี่ก็ทำตกพื้น
safety ได้
ตกแล้วโทษที
ไม่เป็นไรเลยครับไม่มีปัญหาครับ
อ่ะช่วงนี้นะคะคุยเป็นเป้เรียบร้อยแล้วเราต้องขอขอบคุณนะคะยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูช่วงหน้าว่าจะมีอะไรตื่นเต้น insight กับพี่เป้นะฮะเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ถึงความลับทุกอย่าง
พี่เปิดดูผู้ไหนถ้าเกิดบ้านผู้หญิงไม่พี่ดูกางเกงในหมด
แล้วถ้าเป็นปกติ
แล้วคนที่ชอบดมกันไหม
มันจะตรงเป็นอะไร
ดมรองเท้าทีนี้นักดมเขาเป็นหน่วยสืบราชการลับ
ดมรองเท้า
เขาเป็นเจ้าของศูนย์ฝึกนายเออนายวันวันไงไอ้
นั่นเคนายเคนายไม่ใช่หมาเหรอ
เคนายไงที่ฝึกมา
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
บ้านใครหว่า